ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาแล้วค่ะ วันนี้มาดูพรีเมียมทาวน์โฮมนะคะของ AP Thailand โครงการใหม่ล่าสุดเลยพลีโน่สุขสวัสดิ์ 70 ค่ะ ซึ่ง location ของซอยสุขสวัสดิ์ 70 เนี่ยนะคะ เข้าออกได้หลายด้านค่ะ จากถนนหลักสุขสวัสดิ์เนี่ยห่างจากโครงการไปสัก 2 กิโลเมตรกว่าๆ คุณก็สามารถเลือกได้เลยนะ จะขึ้นสะพานพระราม 9 หรือว่าจะไปสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม อันนี้สามารถเข้าสู่พื้นที่ศูนย์กลาง CBD ได้ทั้ง2สะพานเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ซอยสุขสวัสดิ์ 70 ก็เชื่อมกับถนนประชาอุทิศ พอออกไปแล้วก็สามารถเข้าไปที่ถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้ได้ หรือว่าจะทะลุออกไปที่พุทธบูชาพระราม 2 ก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก ห้างสรรพสินค้า สถาบันการศึกษา โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ โอ้โห เรียกว่าอยู่ตรงนี้ใช้ชีวิตได้ไม่ยากค่ะ เข้าไปดูข้างในกัน ความพรีเมียมของพลีโน่สุขสวัสดิ์ 70 นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่มาตรฐานของ Facility ที่เขาเตรียมไว้ให้เลย ที่เราเห็นกันไปซุ้มประตูทางเข้าออกแบบสวยงามนะคะ ประตูรั้วโครงการเนี่ยลูกบ้านสามารถเปิดปิดอัตโนมัติด้วย Key Card Access นะคะ เขายังมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยค่ะ เป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งมีความอัจฉริยะนะคะ เขาจะจดจำทะเบียนรถ จดจำลักษณะของรถของลูกบ้าน พอเข้ามาที่โครงการปุ๊บ Security Gate ก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัติ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถรายงานว่ามีใครมาหาเราที่บ้านจะให้เข้าพบหรือเปล่า หรือว่าให้รปภ.ช่วยเรียกรถ รวมถึงแจ้งเหตุฉุกเฉินต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ โอ้โห สะดวกสบายที่สุด แล้วก็จะมีรปภ.มีกล้อง CCTV ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงให้อีกชั้นหนึ่ง แล้วพอเข้ามาด้านใน Facility ที่นี่สร้างเสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ ทั้งคลับเฮ้าส์ขนาดใหญ่ตรงนี้มี 2 ชั้นนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ แล้วก็จะมีส่วนของจากุชี่ให้แช่ตัว แล้วก็ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็น fitness room ค่ะ เอาไว้เรียกเหงื่อได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็ถัดจากคลับเฮ้าส์นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สวนพักผ่อนขนาดใหญ่ค่ะ มีสนามเด็กเล่นเตรียมไว้ให้สำหรับน้องๆ หนูๆด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวที่พื้นที่ส่วนกลางได้อย่างสบายเลยทีเดียวแหละ ว่าแล้วโดดน้ำกันเลยไหม พรีเมียมทาวน์โฮมของพลีโน่สุขสวัสดิ์ 70 นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 224 ยูนิตค่ะ หน้ากว้างของตัวบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็คือ 5.5 เมตร ที่ดินมาตรฐานเริ่มต้นประมาณ 17.5 ตารางวาขึ้นไป แล้วคุณดูดีไซน์การออกแบบ facade ค่ะ ผนังบนชั้น 2 เนี่ยกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆ เป็นส่วนประกอบเยอะเลยทีเดียว ทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่ง แล้วก็ยังมีส่วนของเส้นกรอบนะคะ วงกบ แล้วก็ขอบปูนปั้นทำให้บ้านเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น แล้วอีกนิดนึงค่ะ มองสูงขึ้นไปอีกนิดนึง บนหลังคาจะเห็นว่าเชิงชายเนี่ยมีเว้นวรรคนะ ซึ่งไม่ใช่แค่ได้ความเก๋อย่างเดียว แต่ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ เพราะว่าแสงธรรมชาติเนี่ยจะส่องลงมาถึงบริเวณที่เรียกว่า Pocket Garden ส่วนตัวของบ้านแต่ละหลัง บริเวณพื้นที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถได้ 1 คัน ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นพื้นที่สำหรับทำสวนหย่อมส่วนตัวค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่ปูหญ้านะ โครงการลงต้นไม้ใหญ่ให้เลย สูงขึ้นไปจนถึงชั้น 2 แล้วก็ที่บริเวณรั้วค่ะทำที่ทิ้งขยะไว้ให้นะ มิดชิดเรียบร้อย สวยงามทีเดียวแหละ เข้าไปดูบ้านกัน โอ้โห เข้ามาภายในพื้นที่ทาวน์โฮมของพลีโน่สุขสวัสดิ์ 70 เห็นความแตกต่างทันทีเลยค่ะ ตั้งแต่ประตูทางเข้าหลักหน้าบ้านเนี่ยให้เป็นบานสวิงแบบนี้ค่ะ แล้วก็แอบไปเห็นที่บ้านมาตรฐานมาแล้วค่ะ ตรงนี้จะได้เป็น digital door lock ด้วย แล้วก็อีกบริเวณที่ต่างออกไปก็คือมี foyer ให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ เดินต่อกันเข้ามาค่ะ ด้านในถึงจะเป็นส่วนของ living คุณดูความกว้างเนี่ยหน้ากว้าง 5.5 เมตร ตัดส่วนของบันไดออกไปสักเมตร 20แล้วกัน ตรงนี้ก็ประมาณ 4 เมตรกว่า แล้วก็ด้านนี้ยังมีส่วนของหน้าต่างบานใหญ่เลยค่ะ โอ้โห พื้นที่ในทาวน์โฮมที่นี่ต้องบอกว่าอิ่มค่ะ 106 ตารางเมตร ฟังก์ชันหลักๆก็คือ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 1 คัน ส่วนด้านล่างเนี่ยให้เป็น Open Space ใหญ่ๆเลย คุณสามารถจัดตกแต่งได้ตามที่คุณต้องการ แล้วก็ด้านนี้ต่อเนื่องกันก็จะเป็นส่วนที่สามารถวางโต๊ะอาหาร ถ้าเป็นแปลงมุมเนี่ยก็ยิ่งโปร่งหนักเข้าไปอีก ได้ประตูทางออกไปที่สวนข้างบ้านด้วย แต่ถ้าไม่เป็นแปลงมุมผนังตรงนี้ก็จะเป็นผนังทึบนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้เขาจะเว้าเข้าไป ให้คุณสามารถทำแพนทรีแบบนี้ได้ แต่ว่าถ้าต้องการทำครัวหนักแน่นอนค่ะร้อยทั้งร้อยของทาวน์โฮมใช้พื้นที่หลังบ้านให้เป็นประโยชน์ นี่ค่ะ หลังบ้านความกว้างมาตรฐานก็คือ 2 เมตรนะคะ ถ้าสมมติทำครัวตรงนี้นะ เขาทำหน้าต่างตรงนี้มาให้ด้วย สามารถ cooking เสร็จแล้วก็ส่งอาหารเข้าไปด้านในได้เลย แวะดูห้องน้ำชั้นล่างนิดนึงค่ะ เอ้ย ใช้งานสะดวกนะ มีทั้งส่วนแห้งแล้วก็บริเวณที่เป็น shower ตรงนี้ สามารถกั้นฉากอาบน้ำเสร็จจบเลย บนชั้น 2 แล้วค่ะ 3 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำส่วนกลางใช้ร่วมกัน Master Bedroom อยู่ด้านหน้า ต้องบอกว่านี่คือ Master Bedroom ของทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ โปร่งสบายมาก ๆ เพราะว่า Floor to Ceiling เนี่ย 2.8 เมตรค่ะ อันนี้สูงกว่าข้างล่างนะ ข้างล่างเนี่ย 2.7 แล้วก็ที่เราเห็นบานกระจกอยู่ด้านหน้าบ้านเนี่ย อยู่ใน Master Bedroom ทั้งหมดเลยค่ะ รับแสงแล้วก็ลมธรรมชาติได้เต็มที่เลย ความกว้างของห้องค่ะ เต็ม 5.5 เมตร แล้วก็ด้านนี้ อันนี้เป็นส่วนตกแต่งนะคะ จริงๆก็จะเป็นห้องที่เปิดโล่งเลย ด้านนี้มาดูค่ะ นี่ไง ตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นส่วนตัวนะ โครงการทำเป็นที่นั่งไว้ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็บริเวณที่เป็น Pocket Garden มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีพื้นที่ให้คุณสามารถเอาไม้กระถางมาวางได้นะ ด้านนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับให้ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่คือดีไซน์ใหม่ของ พรีเมียมทาวน์โฮมค่ะ พลีโน่ สุขสวัสดิ์ 70 อยากให้คุณได้เข้ามาดูจริงๆ อย่างน้อยถือโอกาส Survey Location ไปด้วยเลย รวมถึงเข้ามาดูทาวน์โฮมที่นี่ค่ะ อยากให้เห็นเพราะว่าสามารถรองรับการใช้ชีวิตของคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ รวมถึงครอบครัวขยายในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ที่นี่มีทั้งบ้านมาตรฐานจริง แล้วก็บ้านตัวอย่างตกแต่งสวยงามแบบนี้ ให้ดูเปรียบเทียบกันได้อย่างชัดเจนค่ะ พรีเมียมทาวน์โฮม พลีโน่ สุขสวัสดิ์ 70 ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ